สวัสดีพี่พี่ทุกท่านนะคะวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะทางช่องพระบ้านใบหนุสุขพี่พี่ท่านไหนนะคะสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ <c oughs> หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่0834374753 0834374753นะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลย จะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มนะคะ <c oughs> <c oughs> วันนี้นะคะทางช่องพระบ้านใบหนุสุนะคะมาในอีพีที่สามร้อยสิบห้าสามหนึ่งห้านะคะราคาเริ่มต้นเพียงองค์ละสามร้อยบาทสี่องค์หนึ่งพันนะคะอง์ละสามร้อยบาทสี่องค์หนึ่งพันจะส่งฟรีทุกรายการนะคะพี่คะเดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรก รายการที่หนึ่งกันเลยนะคะพี่ๆจะได้ไม่เสียเวลากันนะคะ <c oughs> รายการแรกนะคะเป็นรายการที่ดึงเดรียญหลวงขออนุญาตปรับกล้องก่อนอ่ะเนี่ยนะคะรายการที่หนึ่งนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะเนื้อสีทองแบบนี้เลยเนี่ยนะคะเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะเป็นเนื้อสีทองส,สวยๆแบบนี้เลยค่ะมีโคดด้านหน้า ใบหน้าท่านชัดเจนนะคะขอบข้างส,สวยๆด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะเขียนปีสองห้าหนึ่งเก้าเนี่ยนะคะตัวเหรียญเป็นเนื้อสีทองแบบนี้เลยปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะสภาพดีสภาพสวยรายการที่หนึ่งนะคะเหรียญหลวงพ่อคุณเนื้อสีทองสามร้อยบาทค่ะ <c oughs> เนี่ยนะคะสามร้อยบาทรายการที่หนึ่งรายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่สองรายการที่สองนี้นะคะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะไม่ทราบกลุไม่ทราบพิมพ์นะคะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขแบบนี้เลยไม่ทราบกลุไม่ทราบพิมพ์นะคะพี่ขาเนี่ยนะขอบข้างจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะด้านหลังพี่ๆท่านไหนนะคะสนใจแอดไลน์มาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะรายการที่สองสามร้อยบาทค่ะรายการที่สองรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่3รายการที่3นี้นะคะเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกรักนะคะองนี้เนี่ยนะคะรายการที่สาม เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะคราบกุ่คาบเก่าคาบไข่นะคะขึ้นเห็นชัดเจนแบบนี้เลยเนี่ยนะคะขึ้นเห็นชัดเจนสวยๆแบบนี้เลยค่ะสภาพดีสภาพสวยนะคะเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าๆแบบนี้ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะสามร้อยบาทรายการที่สามสามร้อยบาทนะคะรายการที่สามค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่รายการที่สี่นี้นะคะ <c oughs> เป็นพล้าเนื้อผงแม่ชีบุญเลือน,นะค่ะไม่ทราบกุุไม่ทราบพิมพ์นะคะเป็นพล้าเนื้อผแงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย <c oughs> ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะด้านหลังพล้าเนื้อผงของแม่ชีบุญเลือนนะคะพี่ขะสวยเก่าสภาพดีสภาพเก่าเก็บแบบนี้ สามร้อยบาทค่ะรายการที่สี่สามร้อยบาทนะคะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้ารายการที่ห้านี้นะคะเป็นเหรียญพระพุทธไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมเก่า,กาตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงลมดำนะคะสวยเก่าสภาพดีแบบนี้เลยด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังจะเขียนว่าหลวงพ่อโบดน้อยนะคะเหรียญหลวงพ่อโบดน้อยนะคะวัดบางว่าเนี่ยนะคะวัดบางว่าด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงลมดำนะคะเก่าๆสภาพดีแบบนี้สามร้อยบาทนะคะรายการที่ห้าสามร้อยบาทค่ะรายการที่ห้ารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่หกค่ะ รายการที่หนี้นะคะเป็นพราเนื้อดินนะคะพลาลีลาเม็ดขนุนเนื้อดินเก่าๆแห้งๆมันๆสภาพใช้แบบนี้เลยเนี่ยนะคะมันๆสภาพใช้มาแบบนี้เลยค่ะเม็ดแร่มวลสารแร่ดอกมะขามชัดเจนเลยนะคะทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยสวยตาเปล่าเลยนะคะองค์นี้พรร้าลีลาเม็ดขนุนเนื้อดินนะคะส,สวยๆสภาพดีแบบนี้รายการที่หก สามร้อยบาทค่ะรายการที่หกรายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่เจ็ดค่ะรายการที่เจ็ดนี้นะคะเป็นพระท่ากระดานเนื้อชินนะคะพิมพ์เกตสูงเนี่ยนะคะพระท่ากระดานเนื้อชินพิมพ์เกตสูงนะคะปิดทองเก่าๆมาทั่วท้ององค์แบบนี้เลย เนี่ยนะคะพละท่ากระดานเนื้อชิ้นพิมพ์เกดสูงนะคะจะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกสามห่วงกันน้ําได้นะคะรายการนี้เป็นรายการที่หกออขอโทษที่ค่ะรายการที่7นะคะรายการนี้300บาทมาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบเลยนะคะ300บาทรายการที่7รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่8รายการที่8นี้นะคะ เป็นเหรียญค่ะเป็นเหรียญเป็นเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเป็นเนื้อสีเงินแบบนี้เลยนะคะเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเป็นเนื้อสีเงินสวยๆแบบนี้เลยะคะ่ะด้านหลังจะเป็นยันนะคะสวยเดิมสภาพดี มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ําได้นะคะมีห่วงนะคะมีห่วงพร้อมนําขึ้นคอได้เลยรายการนี้นะคะเป็นรายการที่8ปดสามร้อยบาทค่ะ300บาทนะคะรายการที่แปดพี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้นะคะกดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิป ทุก ep กันเลยนะคะจะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มค่ะสายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะที่083 437 4753 083 437 4753นะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะราคาทางช่อง พระบ้านบายหนูสุนะคะจะเป็นราคาเริ่มต้นอง์ละสามร้อยบาทสองค์หนึ่งพันะจ๊ะพี่จ๋าอง์ละสามบาทสี่องค์หนึ่งพันะจ๊ะจะส่งฟรีทุกรายการเัินไปเลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่8แล้วค่ะ300บาทรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่9รายการที่9นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลงพ่อเงินไม่ทราบกลุไม่ทราบพิมพนี่น,นะคะรูปหล่อหลงพ่อเงินไม่ทราบกลุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยคราบขี้เบ้าติดเห็นชัดเจนเลยนะคะคราบขี้เบ้าจะเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะตามซอกนะคะจะติดขี้เบ้าเห็นชัดเจนแบบนี้เลยเนื้อสีทองทองนะคะไม่แน่ใจาว่าเป็นแบบนี้ <S <S เขาเรียกว่าเนื้อทองเหลืองหรือเปล่านะ รายการที่เก้านะคะสามร้อยบาทค่ะรายการที่เก้ารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเป็นพระขุดสะเนื้อผงค่ะเนี่ยนะคะรายการที่สิบเป็นพระขุดสะเนื้อผงเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะพระขุศะเนื้อผงนะคะเก่าเก่าเบๆแบบนี้เลยม้วนสารเห็นชัดเจนรายการที่10นะคะ300บาท300บาทนะคะรายการที่10รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่11นะคะ่ะรายการ11นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันเนื้อทองแดงลมดำปี2469 เนี่ยนะคะเหรียญหลวงพ่อกันนะคะเป็นเนื้อทองแดงลมดำปีสองสี่สวยสภาพดีแบบนี้เลยด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะคะด้านหลังเหรียญหลวงพ่อกันนะคะปี2469สวยเก่าสภาพดีแบบนี้รายการที่11บเอนะคะสามบาท300บาทค่ะรายการที่11 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสเป็นพระคงเนื้อดินค่ะองค์นี้นะคะเป็นพระคงเนื้อดินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะพระคงเนื้อดินนะคะเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะสภาพดีสภาพสวยนะคะสภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างเก่าๆสภาพดีแบบนี้ เนื้อดินแห้งๆรายการที่สิบสองสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทค่ะรายการที่สิบสองรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสามค่ะรายการที่สิบสามนี้นะคะเป็นเหรียญหล่อระครังหลังค้อนนะคะไม่ทราบที่ไม่ทราบกลุ่มเนี่ยนะคะสภาพใช้งานมานะคะสภาพผ่านการใช้งานมา เหรียญหล่ลอระครังหลังคอนนะคะสวยเดิมเก่าๆสภาพใช้รายการนี้เป็นรายการที่13 300บาทค่ะรายการที่13เนี่ยนะคะ300บาทรายการที่13นะคะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่14รายการที่14นี้นะคะเป็นพลับปิดตาเนื้อผงคุกหลักค่ะเนี่ยนะคะ พราปิดตาเนื้อผงคุกรักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะปิดตาเนื้อผงคุกรักนะคะไม่ซาบกุไม่ซาบพิมพ์เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยคะ่ะสภาพสวยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่14 3ส0บาทค่ะรายการที่14พลาปิดตาเนื้อผงคุกรักนะคะเก่าๆสภาพดีแห้งๆแบบนี้ 300บาทนะคะรายการที่14บรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่สิบห้ารายการที่สิบห้านี้นะคะเป็นพันลอดเนื้อดินค่ะเนี่ยนะคะพันลอดไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เป็นเนื้อดินแห้งๆมันๆสภาพใช้ค่ะเนี่ยนะคะ เนือดินแห้งๆเก่าๆมันๆสภาพใช้มาแบบนี้เลยนะคะสวยเดิมเลยนะคะองค์นี้เป็นพันลอดนะคะรายการที่15บห้าบาทพี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูก <c oughs> ราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปทุกอีพีกันเลยนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการค่ะไม่มีบวกเพิ่มสายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะที่0834374753 0834374753นะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะฝากกดาฝากกดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดกันนะคะ ราคาเริ่มต้นอง์ละ300บาท4องหนึ่งพันนะคะราคาเริ่มต้นนะคะจะอง์ละ300บาท4องหนึ่งพันค่ะพี่ขาราคาไปต่อกันได้แน่นอนเลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่15 300บาทรายการต่อไปคะ่ะเป็นรายการที่สิบหกรายการที่สิบหกนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ เนื้อทองแดงลมดำนะคะเก่าๆแบบนี้เลยรายการที่16นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่เนื้อทองแดงลมดำเก่าๆสภาพใช้นะคะรายการนี้300บาทค่ะรายการที่16 300บาทนะคะรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่17เป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ปลานะคะถ้าจำไม่ผิดนะ หลวงพ่อปาาเนื้อดินพิมพ์ขีปลาแบบนี้เลยนะคะเป็นเนื้อดินแห้งๆเก่าๆสภาพดีแบบนี้เลยค่ะสภาพสวยนะคะผงจุกเก่าๆเลยนะคะองนี้รายการนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดสามร้อยบาทค่ะรายการที่สิบเจ็ดเนี่ยนะคะสามร้อยบาทรายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบแปดรายการที่สิบแปดนี้นะคะองค์นี้เขาเรียกอะไรอะ่ะเป็นพระไม่แน่ ไม่ไม่ทราบที่นะคะไม่ทราบเหมือนกันเจ้าของเดิมเขาบอกไว้เหมือนกันนะคะแต่ส่วนตัวน้องจําไม่ได้นะพี่พี่ดูกันออกเองเลยนะคะดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วปิดจบกันได้เลยนะจ๊ะส่วนตัวน้องไม่เป็นพาระนะจ๊ะพี่พี่ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่เลยนะคะรายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่18แต่ทรงคล้ายอา่ ทรงคล้ายๆพระนางพญานะคะแต่ว่าเป็นเนื้อชินค่ะองนี้เป็นเนื้อชินนะคะพระเนื้อชินรายการที่18ค่ะ300บาทนะคะองนี้นะคะเป็นรายการที่18เป็นพระเนื้อชินแห้ง,หงๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ300บาทค่ะรายการที่18รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่19รายการที่สิบ เก้านี้นะคะรายการที่สิบเก้าเป็นเหรียญย5่ส้าตววรษนะคะเนื้อทองแดงลมดำเก่าๆแบบนี้เลยมีโค้ดด้านหน้านนะะเนี่ยนะคะเหรียญย5ส้าตววรษนะคะเป็นเนื้อทองแดงลมดำตกเก่าสภาพดีแบบนี้มีโค้ดด้านหน้าเนี่ยนะคะรายการที่สิบเก้าสามร้อยบาทค่ะรายการที่สิบเก้า 300บาทนะคะรายการที่19ค่ะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่20รายการที่20นี้นะคะเป็นเห,หรียญหลวงพ่อพรมค่ะเนื้อทองแดงลมดำเก่าๆแบบนี้เลยเห,หรียญหลวงพ่อพรมนะคะเป็นเนื้อทองแดงลมดำเก่าๆ,ๆแบบนี้เลยค่ะสภาพดีสภาพสวยนะคะใบหน้าท่านชัดเจนเลยนะคะด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะเขียนว่าวัดช่องแคนะคะ ะะด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้เขียนว่าวัดช่องแคมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ําได้นะคะมีห่วงพร้อมนําไปขึ้นคอได้เลยรายการที่ยี่สิบนี้นะคะสามร้อยบาทสามร้อ <c> ย <oughs> บาทนะคะรายการที่ยี่สิบรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะรายการที่สองหนึ่งนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมเนี่ยนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์คราบกุคราบเก่าตามซอกนะคะจะเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยคราบเขียวๆส,สวยๆทั่วทั้งองค์เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะสามร้อยบาทสามร้อ <c> ย <oughs> บาทคะ่ะรายการที่ยี่สิบเอ็ด นี่ยนะคะรายการที่21ค่ะ3 0 0บาทรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่22รายการที่22นี้นะคะเป็นพระพุทธชินราชเนื้อว่านบุเงินค่ะเนี่ยนะคะพระพุทธชินราชเนื้อว่านบุเงินแบบนี้เลยเป็นเนื้อว่านแห้งๆเก่าๆนะคะบุเงินด้านหน้า ด้านหลังเป็นเนื้อวานนะคะสวยเก่าสภาพดีมาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะเลี่ยมกรอบใส่ตลับลงยาสีด้านหน้าแบบนี้รายการที่22่สิบสองาบาทค่ะ <c oughs> รายการที่22่สบนะคะสามบาทมาพร้อมกรอบก็ไปพร้อมกรอบเลยนะคะสามร้อยบาทรายการที่ยีรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่23า รายการที่ย3บสามนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ดูปี2531้าสเนื้อทองแดงลมดำค่ะเนี่ยนะคะเหรียญหลวงปู่ดูนะคะเป็นเนื้อทองแดงลมดำปี2531สามสวยๆแบบนี้เลยด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้ค่ะด้านหลังสวยเดิมเก่าๆสภาพดีนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้เนี่ยนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสามสามร้อยบาทค่ะรายการที่ยี่สิบสามเนี่ยนะคะสามร้อยบาทรายการที่ยี่สิบสามนะคะรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกลุ่มไม่ทราบพิมพ์ค่ะองนี้เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะคะไม่ทราบกลุ่มไม่ทราบพิมพ์ เม็ดแล่มวลสารส,สวยเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะองนี้จะเห็นคราบก,กุคราบเก่าชัดเจนนะคะตามซอกทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยนะคะเนื้อหนึบหนบเก่าๆเ,เลยนะคะองค์นี้เป็นพระสมเด็จนะคะไม่ทราบกลุก่มไม่ทราบพิม์พเก่าๆหนึบหนบสภาพดีมวลสารชัดเจนแบบนี้รายการที่24ค่ะ300บาท 300บาทนะคะรายการที่24รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่25ค่ะเป็นพระเนื้อชินนะคะไม่ทราบที่ไม่ทราบพิมพ์เนี่ยนะคะพระเนื้อชินนะคะไม่ทราบที่ไม่ทราบพิมพ์เก่าๆแบบนี้เลยค่ะสภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะเป็นพาะเนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย นะคะรายการที่25นี้300บาท300บาทนะคะรายการที่ยี่รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่26รายการที่26นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อทองแดงลมดำนะคะเนี่ยค่ะเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะเป็นเนื้อทองแดงลมดําเก่าๆแบบนี้เลย สวยเก่าคลาสสิกดูดีแบบนี้เลยนะคะด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะด้านหลังยันสวยสวยนะคะขอบข้างดูดีตัวเหรียญเป็นปี2503นะคะเหรียญหลวงพ่อแดงปี2503าเนื้อทองแดงลมดำสวยสแบบนี้รายการที่26นะคะ300รอบาท 300บาทค่ะรายการที่26รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่27รายการที่27ดนี้นะคะเป็นพลาสมกอเนื้อดินค่ะเนี่ยนะคะปลาสมกอเนื้อดินเก่าแบบนี้เลยไม่ทราบกลุ่มไม่ทราบพิมพ์นะคะองค์นี้จะไม่มีรอยลายกระหนกนะคะองค์นี้จะไม่มีลายกระหนกนะคะพี่ขาเป็นพลาเนื้อดินแห้งๆเก่าๆสภาพดีแบบนี้เลย เนี่ยนะคะเม็ดแร่มวลสารดอกแร่ดอกมะขามชัดเจนเลยนะคะเนี่ยนะแร่ดอกมะขามสวยๆชัดเจนแบบนี้เลยค่ะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดสามร้อยบาทรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ <c oughs> รายการที่ยี่สิบแปดนี้นะคะเป็นพลาสมเด็จไม่ทราบกลุ่มไม่ทราบพิมพ์นะคะเป็นพลาเนื้อผงเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย พระสมเด็จนะคะไม่ทราบกลุ่มไม่ทราบพิมพ์ระเป็นพระเนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะสภาพดีสภาพเก่านะคะสวยๆนะคะรายการที่ยี่สิบแปดสามร้อยบาทสามร้อ <c> ย <oughs> บาทค่ะรายการที่ยี่สิบแปดเป็นพระสมเด็จนะคะไม่ทราบกลุ่มไม่ทราบพิมสามร้อยบาทรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการเซตแล้วนะคะรายการเซตเดี๋ยววันนี้วันนี้มีอยู่เซตเดียวนะคะวันนี้มาแค่เซตเดียวนะคะรายการเซตนะคะรายการเซตเซตนี้นะคะเซตนี้อง์ละ500บาทเนี่ยนะคะเซตนี้นะคะอง์ละ500บาทนะเดี๋ยวเริ่มจากนะคะเหรียญหลวงพ่อแดงนะองค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อสีเงินค่ะปี25 0 3เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะปี2503เป็นเนื้อสีเงินแบบนี้เลยสวยสภาพดีนะคะด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะด้านหลังเน่นะคะเป็นเนื้อสีเงินแบบนี้นะคะรายการเซตนะคะมีอยู่เซตเดียว500บาทค่ะองค์นี้นะคะ500บาทรายการต่อไปนะคะพี่ขาเป็นพละสขาเนื้อสีทองค่ะเนี่ยนะคะ พระสามขาเนื้อสีทองส,สวยๆแบบนี้เลยคาบกุคาบเก่าคาบแดงๆตามซอกนะคะจะเห็นชัดเจนเลยค่ะเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะตามซอกนะคะคราบแดงๆเนี่ยนะคะพระส,สามขานะคะห้าร้อยบาทค่ะห้าร้อยบาทรายการอารายการเซตนะคะห้าร้อยบาทนะคะอง์นี้เนี่ยนะคะห้าร้อยบาทรายการเซตนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการต่อไปอง์นี้นะคะจะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบเนี่ยนะคะพระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบลงลักปิดทองเก่าๆแห้งๆ่อนๆแบบนี้เลยนะคะเป็นพระเนื้อผงนะคะแห้งๆเก่าๆ่อนๆแบบนี้เลยลัก่อนๆทองลอนๆนะคะองนี้ห้าร้อยบาทค่ะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบ 500บาทรายการต่อไปนะคะเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะรายการสุดท้ายของวันนี้นะคะเป็นพรานางพยาพิมพ์อ,อกหนูนเล็กนะคะเนื้อดินเก่าๆแห้แงๆเม็ดแร่สวยๆนะคะเนี่ยนะคะ,ะ,คะพระนางพยาพิมพ์อ,อกหนูนเล็กนะคะเป็นพระเนื้อนดินแห้ง,ง Bloom unified, ๆเก่าๆแบบนี้เลยเม็ดแร่ส,สวยๆสภาพดีนะคะ สภาพผ่านการใช้งานมาค่ะองค์นี้ลาลักษีดำเห็นชัดเจนตามซอกเลยนะคะเก่าๆสภาพดีแบบนี้เลยนี่นะคะห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะห้าร้อยบาทจบไปแล้วนะคะสำหรับรายการเซตนะคะวันนี้มีอยู่เซตเดียวเซตนี้องละห้าร้อยบาทนะคะเซตนี้นี่นะคะจบแล้วนะคะสำหรับ ep ีนี้พี่ๆท่านไหนนะคะสนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะหรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่083 437 4753นะคะ083 437 4753เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลย จะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มนะคะสายด่วนกันเข้ามาได้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดกันเนาะสุดท้ายนี้นะคะน้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยค่ะทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลยนะคะขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ